สวัสดีค่ะ OkPk17 Channel วิดีโอนี้มาทำโบริบบิ้นผูกติดกับกล่องของขวัญกันค่ะ อาจจะเห็นแวบๆนะ ก็หน้าตาแบบนี้นะคะ ใครอยากไว้เจ้าตัวเชือกตรงนี้นะริบบิ้นตัวนี้นะคะ ที่ห้อยออกมาอย่างเงี้ย อาจจะไว้ยาวกว่านี้ก็ได้นะคะ เพื่อที่จะผูกกับกล่องได้เลยนะ อันนี้ก็มาเริ่มต้นกันเลยค่ะ ริบบิ้นที่ใช้ในวันนี้จะเป็นริบบิ้นสำหรับห่อเหรียญนะคะ ซึ่งตัวที่ใช้อยู่เป็นตัวอย่างเนี้ยก็จะประมาณเดี๋ยวอ่านดูก่อนนะว่ากี่ มิล 1กว้าง 1.2 เซนนะคะ 12 มิลนั่นเองนะ ช่วงกว้างเขานะคะ แล้วสิ่งที่เราจะต้องเตรียมก็คือกระดาษแข็ง ตอนนี้ตัวอย่างจะใช้กระดาษแข็งในความยาวที่ มีความยาว 10 เซนติเมตรนะคะ ส่วนตัวที่ขีดขั้นไว้ตรงนี้นะ ก็คือช่วงที่ เป็นความ ยาว ตรงนี้ 3 เซนนะคะ นี่นะคะ ก็ติ๊กไว้แบบนี้ เอาละต่อไปนะคะ เรา จะพันเจ้าตัว ริบบิ้นโดยการเหลือไว้ 3 เซนก่อน แล้วก็วนรอบ ตัวต้นแบบกระดาษแข็ง อันนี้เราได้ 1 รอบแล้วนะคะ เราจะทำทั้งหมด 8 รอบเป็นตัวอย่างนะคะ อันนี้ก็ 2 นะ นับแบบนี้นะคะ และตอนนี้เราก็มาถึง 8 รอบแล้วนะคะ ก็จะตัดริบบิ้นออกในช่วงของเหลือไว้ 3 เซนนะคะ ตรงนี้นะ โอเค ต่อไปก็เดี๋ยวขอพักตรงนี้ไว้ก่อน ลืมบอกครั้งแรกให้เราเตรียม เจ้าตัว ริบบิ้นยาวไว้ก่อนนะคะ ก็ยาวสักประมาณ 10 นิ้วนะคะ ตัดออกมา ใครจะให้ยาวกว่า 10 นิ้วก็ได้ เพราะว่าตัวนี้เราจะเอาไว้ผูกโบนะคะ นี่ฉีกออกมา สักประมาณ 2 มิล กะเอานะคะ นี่เก็บไว้ก่อน ก็เอาตัวต้นแบบ ออกมาจากแบบ โอเค โอ แบบนี้ คราวนี้เราจะใช้กรรไกรนะคะ ตัดเฉียงขึ้นไป แบบนี้นะคะ แล้วก็อีกมุมนึงนะ เราจะเหลือตัวช่วงของเป็นรอยพับเนี่ย เหลือไว้นิดนึงนะคะ เพื่อถ้าเหลือกว้างนะ เราว่ามันจะเป็นเกลียวลำบากนะคะ ก็เหลือไว้นิดหน่อยแล้วกัน ประมาณวัดก็ได้นะคะ เหลือประมาณ 5 มิลนะคะ อีกทางหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะคะ โอเค หลังจากที่ได้ทั้ง4มุมเฉียงมาแล้ว เราก็จะเอาออกมาแล้วก็กึ่งกลางนะคะ ให้กึ่งกลางเขาชนกันนะคะ ตรงมุมนะ ที่ตัดไปเมื่อกี้นะคะ พับแบบนี้ แล้วก็ เอาเส้นยาวที่เรา ตัดไปนะคะ มาผูกตรงช่วงกลาง ผูกธรรมดาเลยค่ะ ผูกแบบนี้ อีกสักรอบหนึ่งนะคะ มาจากนั้นนะ เราก็จะ กางออกนะคะ กางนิ้วออกแบบนี้ นิ้วนี้ก็ได้นะ ถ้ามันสั้น แต่ถ้ามันยาวจะใช้นิ้วชี้ก็ได้นะ นี่นะคะ มา คราวนี้ด้านขวามือนะคะ เราจะเอาด้านบนก่อนนะ สอดนิ้วชี้ไปด้านใน ดึงด้านบนเนี้ยออกมา1ห่วงก่อน แล้วก็บิด ลักษณะนี้ ลงมาหาด้านล่างนะคะ แล้วปล่อย อีกครั้งหนึ่งค่ะ ด้านบน ดึงขึ้นมา บิด ขึ้นด้านบนนะคะ สลับกันนะ ใครที่ดูแล้วก็บอกว่าวิดีโอเร็วก็สามารถปรับที่ฟังก์ชันตรงที่เป็น เฟืองฟันเฟืองอยู่ด้านบนวิดีโอของ YouTube นะคะนะก็ไปปรับดูได้นะ ดูความเร็วความช้าได้นะคะ คราวนี้สลับมา ทำด้านล่าง เราก็บิดไป ในฝั่งตรงข้ามนะคะ โอเค อีกอันนึง อันนี้ก็จะขึ้นด้านบนนะคะ บิดขึ้นด้านบน นะ บิดข้อมือไปอย่างนี้ก็ได้นะคะ เขาจะอยู่ด้านบน สลับมาทำฝั่งบนบ้าง ดึงห่วงบนออกมา เอาลงด้านล่างเหมือนเดิม นะ บิด ลงมา ตัว ด้านบนอีกหนึ่งครั้ง บิดขึ้นด้านบน ห่วงด้านล่าง เราก็สลับกันไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ จะเริ่มเร็วแล้วนะ เพราะว่าวิดีโอ แบตเหลือน้อยแล้ว แล้วก็ <laughs> มีความ เวลาจำกัด โอเค ไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ใครอยากได้พุ่มที่ใหญ่กว่านี้นะ ก็ลองพันดูนะคะ ว่าจะใช้สักกี่รอบนะ อันนี้เป็นตัวอย่างก็คือ8รอบนะคะ โอเค แล้วก็จัดทรงเขานะคะ โอเค เรียบร้อย แล้วเราก็มาจัดทรงเขาให้เป็นทรงนะ ก็ประมาณนี้นะคะ เราก็ได้โบที่เป็น ริบบิ้นโบซ้อน เป็นห่วงซ้อนๆกันแบบนี้ เอาไว้ ติดกล่องของขวัญนะ ใครจะทำไว้ขายก็ได้นะคะ เรียบร้อยแล้ว ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กันต่อ แล้วก็รอดูวิดีโอหน้าว่าจะทำอะไรนะคะ สวัสดีค่ะ